เอมแบบใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็แบบรู้สึกมันดีจริงก็เลยหยิบมารีวิวทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะเอมมีไอเทมดีไอเทมเด็ดค่ะที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่การแต่งหน้า how to หรือว่าการรีวิวเครื่องสำอางแน่นอนค่ะแต่วันนี้จะเป็นไอเทมดีไอเทมเด็ดที่เอมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงค่ะควรที่จะมีติดบ้านติดรถติดกระเป๋าของตัวเองเอาไว้เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นไอเทมที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายแล้วก็สะดวกสบายในการใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดเป็นอย่างมากเลยค่ะและไอเทมนี้ไอเทมเด็ดนั้นที่เอ็มพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนคะอันนี้นะคะเป็นไอเทมที่เอ็มแบบใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็แบบรู้สึกมันดีจริงก็เลยหยิบมารีวิวทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะอันเนี้ยเป็นไฟฉายต้องบอกก่อนทุกคนอันเนี้ยเป็นไฟฉายแต่ไม่ใช่ไฟฉายธรรมดาค่ะทุกคนทุกคนลืมภาพไฟฉายเดิมๆที่ทุกคนมีติดบ้านเอาไว้ได้เลยนะคะอันนี้เป็นไฟฉายที่เลอค่าทรงพลังในการให้ความสว่างเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะตัวนี้นะคะมีชื่อว่า The Flash X 2000 LED Tactical Flashlight นะคะก็คือเป็นตัวไฟฉายที่มีกำลังการแบบว่าให้พลังงานส่องสว่างนี่สูงมากๆเลยค่ะตัวนี้จะเป็นแบบว่ารุ่นที่แบบ super bright ก็คือความสว่างนี่แบบหนาแน่นแบบสว่างมากมากกว่าไฟฉายที่คุณเคยใช้หรือว่าที่คุณมีติดบ้านติดรถไว้อีกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด5โหมดในการที่แบบใช้งานต่างๆเนาะแล้วก็จะมีตัวที่แบบว่าสามารถซูมก็คือแบบ ย่อจากลำแสงใหญ่ๆให้มันเหลือแบบเป็นลำแสงจิ๋วๆสำหรับมอง ในพวกแบบที่แคบๆช่องแคบๆเผื่อเวลาในการที่แบบเราหาของอะไรเงี้ยซึ่งเอมอ่ะเป็นบ่อยมากๆเรื่องการทำของหล่นในที่แคบๆแล้วก็แบบต้องใช้ไฟฉายที่แบบว่าในการค้นหาอะไรเงี้ยเอมเป็นบ่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะวัสดุของเขาเป็น water resistant นะคะก็คือสามารถกันน้ำได้นั่นเองค่ะแล้วก็วัสดุของเขานะคะจะเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในการประกอบเครื่องบินเลยนะคะตัวนี้ค่ะคือมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะมีในส่วนของ shock resistant นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับการป้องกันเรื่องการกระแทกอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบถือไฟฉายอยู่แล้วมันหล่นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบมันจะพังหรือว่ามันจะเสียหายเพราะว่าตัวนี้มี shock resistant ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องค่ะคือเปิดหน้ากล่องมาก็คือจะมีตัวนี้นะคะซึ่งไฟฉายมันก็จะใส่อยู่ในนี้แต่ว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะที่มีมาในกล่องด้วยนะคะตอนนี้เอ็มเปิดออกมาเนาะก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นแท่งที่ใส่ถ่าน 3A ได้ทั้งหมด3ก้อนแล้วก็เอาบรรจุลงไปในตัวไฟฉายตัวนี้นะคะเพื่อใช้แทนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถใช้แบบว่าชาร์จได้นะคะก็มีแท่นชาร์จของเขามาให้ด้วยนะคะ แท่นชาร์จของเขาก็คือจะมีปลั๊กตรงนี้เราแค่หยิบเขาออกมาให้มันแบบว่าพร้อมในการชาร์จอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบแท่นชาร์จไปแท่นชาร์จของเขาอ่ะก็จะมีลักษณะบอกอยู่ว่าให้ขวางแท่นชาร์จไปตามไหนนะ แล้วก็สามารถดึงให้มันยืดมาตามลักษณะความยาวของถ่านที่ชาร์จได้เลยนะคะ อันนี้คือง่ายแล้วก็ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเอ็มจะให้ทุกคนดูกำลังไฟของเขานี่คือแบบสว่างวาบมากๆ อันนี้เอ็มจะบรรจุถ่านแบบแท่นชาร์จลงไปให้ดูก่อนค่ะ คือตัวเนี้ยถ่านของเขาอาจจะเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกรวยแบบนี้ที่เป็นช่องว่างๆสำหรับใส่ถ่าน ถ่านอ่ะจะเอาทางด้านขั้วบวกอ่ะใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ปิด แค่นี้เองก็สามารถที่จะแบบใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเอ็มจะลองเปิดทุกคนเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตไปปิดไฟต่างๆในห้องก่อนนะ ทุกคน ตอนนี้เอ็มปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนทุกคนจะไม่เห็นหน้าเอ็มแน่ๆนะแต่เมื่อเอ็มเปิดไฟตัวนี้ ทุกคนจะเห็นหน้าเอ็มเลยนะแต่มันอยู่ในโหมดที่มันน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบพอส่องอย่างนี้ก็ได้อยู่ ส่องหลังคาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นเอ็มแบบมันสว่างมากทุกคน แล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวเอ็มจะให้ดูตรงรูเล็กๆตรงนี้นะ เขาสามารถซูม อย่างที่เอ็มบอกอะซูมให้มันเหลือเท่านี้ ได้อะในการที่แบบค้นหาของในช่องแคบๆที่แคบๆที่แบบไม่ต้องการที่แบบกำลังไฟที่มันใหญ่ขนาดนี้ในการค้นหาเข้าใจปะสามารถซูมให้มันเล็กขนาดนี้ได้นะเพื่อใช้ในการค้นหาที่ดียิ่งขึ้นนะอันนี้คือตอบโจทย์เอ็มมากๆนี้ดีมากๆเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะโอเค ทุกคนคะกลับมาสว่างไสวอีกครั้งนะคะ อย่างที่เอ็มได้ทำให้ทุกคนได้ดูไปเป็นการสาธิตเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือกำลังไฟของเขาอะสามารถแบบจะแบบรัศมีในการส่องสว่างที่แบบเป็นวงกว้าง หรือรัศมีที่แบบว่าแคบลงสำหรับมองหาของในช่องเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเขาจะมีสเกลบอกอยู่ 2,000 เท่าหรือแบบเหลือ 1 เท่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถแบบเลือกระดับได้เลยลักษณะการดึงก็แค่แบบนี้ทุกคนดึงเนี้ยมันก็จะแบบเป็นแบบหยักๆเงี้ยให้เราเห็นใช่ป่ะว่าเราดึงมาถึงไหนแล้วก็แบบสามารถแบบลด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 หรือว่าแบบจะซูมใหญ่ซูมเล็กอะไรอย่างเงี้ยได้นะแล้วก็ ไฟของเขาอาจจะมีด้วยกันทั้งหมดอย่างที่เอ็มแจ้งไปว่า5โหมดใช่ไหมมันก็จะมีแบบเป็นสว่างนะแล้วก็เป็นกระพริบกระพริบถี่กระพริบไม่ถี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบกระพริบหรือว่าให้เป็นแบบสัญญาณเตือนเหมือนว่าเวลาอะไรรปภเวลาเราจะเข้าไปจอดตามแบบที่จอดในอาคารหรือว่าในห้างอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกวักกวักกวักที่เราเคยเห็นกันใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะกระพริบวิบอย่างนั้นเหมือนกันนะคะเอ็มบอกเลยว่า ผลิตภัณฑ์และไอเทมตัวนี้ไฟฉายตัวนี้นะ เป็นไอเทมที่เอ็มแนะนำไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชาย คุณผู้หญิง คุณพ่อบ้านแม่บ้านต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่คุณมีอยู่ในบ้านนะ ไฟฉายเป็นสิ่งจำเป็นมากเมื่อเวลาที่เกิดอาการไฟดับ หรือว่าการหาของที่แบบว่ายิ่งคนนี้แบบสูงอายุอะสายตาเขาจะแบบพร่ามัวอยู่แล้วนะคะ การที่แบบเวลาหาของแล้วมันไม่เจอแล้วมีแบบไฟฉายดีๆกำลังไฟขยายสูงๆทำให้เขาอะมองหาสิ่งของเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากแล้วเอ็มอยากจะบอกนิดนึงว่าไอเทมนี้สำหรับคุณผู้ชายมีก็ดี เพราะว่ามีรถอะไรขับ มันก็ บางทีเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยไฟฉายตัวนี้ก็จะช่วยคุณได้ แล้วที่สำคัญสำหรับน้องๆหนูๆหรือคุณสาวๆคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ไฟฉายตัวนี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราส่องสว่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังช่วยให้เราปลอดภัยได้ ถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ไฟฉายตัวนี้เขาจะมีระบบที่แบบว่าเหมือนแบบเปิดไฟฉุกเฉินให้คนเห็นได้ แล้วระยะการส่องสว่างของเขาคือยิ่งใหญ่มาก คือสว่างมากแม่ คือแบบฉายมาทีนี้คือแสบตาเลยนะ บอกเลยนะ อันนี้นะ เอ็มลองมาแล้วคือแบบมันเป็นไอเทมที่เอ็มควรที่จะมาบอกต่อให้กับทุกคนได้ทราบกันนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะมีไอเทมต่างๆเสริมมามากมายนะคะ แต่จะบอกเลยว่าราคาน่ารักมากเพียง 1,280 บาท แต่ทุกคนคะแบบอาจจะแบบหุ้ยทำไมรู้สึกแพงจังนู่นนั่น ทุกคนค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอายุการรับประกันทั้งหมด 5 ปีค่ะทุกคน ไม่ใช่ไฟฉายงิกง่อยๆนะคะ ที่แบบซื้อมาปุ๊บโอ้ใช้เสร็จพังก็จบทิ้งไปอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มีอายุการรับประกันให้ถึง 5 ปีในราคาเพียง 1,280 บาท ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็มีไอเทมต่างๆมาให้อีก แท่นชาร์จใดๆนะ ถ้าเกิดแท่นชาร์จถ่านชาร์จหมดอายุ เอายังมีแบบให้เราใส่ถ่าน 3A ได้อีกตั้ง 3 ก้อน เพื่อให้เราใช้กับตัวไฟฉายของเขาได้อีกอย่างยาวนานนะคะ แน่นอนว่าไอเทมทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเขาคิดมาแล้วว่าในการรับประกัน 5 ปีราคาเพียง 1,280 บาท ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ จะทิ้งช่องทางการติดต่อ และการสั่งซื้อพร้อมกับราคาเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะถ้าสนใจยังไงนะคะ บอกเลยว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมที่ควรที่จะมีติดบ้านติดรถติดกระเป๋าเอาไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ดีนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถคลิกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยจ้า เอาเป็นว่าเอ็มมารีวิวไอเทมดีไอเทมเด็ดที่เอ็มได้ลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกอยากจะบอกต่อว่าให้ทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเอ็มให้ด้วยนะคะกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ